สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน 100% ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ สร้อยคอโกเมนแดงประดับด้วยลูกปัดทองคำ 14K 54 เม็ดน้ำหนักรวม 47.95 กรัมความยาว 17 นิ้วราคาเพียง 13,700 บาทครับ เป็นสร้อยคอประดับด้วยโกเมนแดงนะครับ โกเมนสีสวยสีสดสีไม่มืดครับ มีทั้งการเจียในทรงกลมและเจียในทรงเหลี่ยมนะครับสลับกันไปครับ สีทองจะเป็นทองคำ 14K นะครับแล้วก็มีลูกปัดทองคำ2เม็ดใหญ่นะครับเป็น 14K เหมือนกันครับ ส่วนด้านในจะเป็นการถักแบบใช้เชือกนะครับ ส่วนตัวล็อกจะเป็นงาน silver ชุบทองคำครับ เป็นลูกปัดทองคำ 14K แท้นะครับสามารถตรวจสอบได้ครับ เม็ดเล็กๆจะมีทั้งหมด52เม็ดแล้วก็มีอีก2เม็ดนะครับ ที่เป็นลูกปัดทองคำเม็ดใหญ่สุดด้านละเม็ดครับ ตัวล็อกจะเป็น silver นะครับชุบทองคำนะครับใช้งานง่ายแค่กดเบาๆนะครับ ออกแรงกดเล็กน้อยนะครับ ความยาวเส้นนี้คือ17นิ้วสามารถเพิ่มความยาวได้นะครับสังเกตว่าตัวล็อกจะมีห่วงอยู่นะครับสามารถนำห่วงมาเพิ่มได้นะครับ ทำไม่ยากนะครับเพราะว่าจะใช้ห่วงที่เป็นงานเงิน silver หรือว่าเป็นโลหะอย่างอื่นนะครับเวลาทำจะเสียเงินไม่เยอะครับแค่หลักร้อยครับ โกเมนสวยสีสันไม่มืดจะเป็นโกเมนที่มีราคานะครับ ชิ้นนี้สีสวยไม่มืดสีเหมือนลูกหม่อนและก็พวงองุ่นครับ นี่จะเป็นงานทองคำเม็ดที่ใหญ่ที่สุดนะครับลูกปัด ด้านละเม็ดครับ มีลูกปัดทองคำทั้งหมด54เม็ดนะครับเป็นทองคำ 14K มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานโกเมนแท้และงานลูกปัดทองคำ 14K พร้อมเงื่อนไขซื้อขายและแลกเป็นคืนใช้งานหมดแล้วสามารถนำมาขายคืนได้ครับขอแค่สินค้าอยู่ครบไม่เสียหายมากเกินไปยินดีรับคืนหมดครับ ราคา 13,700 บาท สามารถมัดจำติดจองนั้นได้ครับ ถ้าหากพี่ยังไม่พร้อมตอนนี้ มัดจำเล็กน้อยจ่ายครบอีกที เดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ สามารถนัดรับไปที่ JJ Mall เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้น ซื้อวงเงินคุ้มครองในการจัดส่งถึงมือแน่นอน 100% ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองแต่ว่าต้องนัดล่วงหน้านะครับ เนื่องจากวิ่งหาลูกค้าตลอดนะครับ บางวันไปส่งงานลูกค้าไกลมากถึงต่างจังหวัดนะครับ หากสนใจติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านหน้านะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบพระคุณครับ